ค่ะบอสค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ วันนี้ขออนุญาตทางทีมงานพรพารวยนะคะสื่อมวลชนอิสระค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้มีโอกาสนะคะมาเยี่ยมมายามบอสเพิ่น ลงมาแค่เดือนละเทื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เดือนละครั้ง
วันที่1 2 3เนาะค่ะบอสเนาะ
ครับ
ค่ะวันนี้อยากจะถามว่าขออนุญาตถามว่าที่เราได้ปั้นองค์ปู่มาวันนี้วันนั้นพูดได้ยินแต่เสียงวันนี้ขอได้เห็นตัวจริงเสียงจริงคนที่มี บุญญาบารมีเยอะมากค่ะถึงจะได้สร้างขนาดนี้นะ
โอ้ไม่ ไม่
<laughs> ค่ะเป็นยังไงบ้างคะที่มาที่ไปของที่เราได้สร้างองค์ปู่ค่ะพี่
สร้างลงน้ำครับมาก่อนแล้วมันมีปัญหาครับ
ค่ะ
ก็เลยขอ ปู่ครับ
ค่ะ
ก็ประมาณว่าแบบให้ปู่ช่วย ให้มันผ่านพ้นวิกฤตไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับถ้าพูดแบบ บ้านๆเราคือ ท้าทายท่านนั่นแหละ
ค่ะ
ว่าถ้ามีฤทธิ์มีเดชจริงๆศักดิ์สิทธิ์จริงก็ขอให้ ลูกหลาน ผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงก็ ถ้าผ่านไม่ได้จริงๆก็จะสร้างท่านอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับประมาณนั้นครับก็เลยได้สร้าง
ที่มาเนาะค่ะ
ครับ
โอ้ดลบันดาลได้มาจริงๆนะคะเนาะ
ครับก็เลยได้สร้างท่านจริงๆตอนแรกสร้างองค์เล็กแล้วครับแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
องค์เล็กเราสร้างแล้วพอไปเอาแล้วมันเกิดปัญหาครับ
ค่ะ
มันไม่สามารถเอามาได้ ก็เลยบอกปู่ว่า
อ๋อ
ถ้ายังไงก็ถ้าอยากให้สร้างแบบไหนให้ปู่บอก
ค่ะ
มาให้รับรู้อะไรก็ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยได้รับรู้ได้ฝันเห็นนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ทำตามที่ท่านบอกไว้ก็เลยได้สร้างองค์ใหญ่นะองค์ใหญ่
องค์ใหญ่ค่ะองค์ใหญ่
องค์บนนะ
องค์บนค่ะ
ครับครับตรงนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนี่ก็คือว่าสามารถที่ว่า ใส่ทองคำลงในองค์ท่านเนาะ 25 บาทใช่ไหมคะพี่
ใช่ ใช่ ก็มีตอนแรกก็ใส่แค่5 บาทก่อนเพราะว่าเราตั้งอธิษฐานว่าถ้าเราได้ทองในวันจัดเลี้ยงอ่ะ รางวัลใหญ่5 บาทเราจะเอามาใส่ใน องค์วรกายท่าน
ค่ะ
แต่คราวนี้ก็ พอได้จริงๆด้วยได้ตามที่ต้องการเลย
ค่ะ
ทีนี้ก็ได้ไปปรึกษา หลวงพ่อบอกว่าท่านชื่อเวสสุวรรณ
ค่ะ
ใส่มากเท่าไหร่ก็ได้คืนเท่านั้นก็เลยเพิ่มเติมเข้าไปอีกเป็น 25 บาทจาก
อ๋อ ค่ะ โอ้
5 บาทอยู่แล้วก็เพิ่มไปอีก
โอ้
20 บาทเป็น25
โอ้
บาท
ดูคนไอ้นี่ตั้งถ้างั้นก็คือแอดมาถ่ายตอนนั้นก่อนที่เลขจะออกก็ถือว่าให้โชคไปเลยนะพูดถึงอ่ะเพราะว่าแอดไปเน้นตรงที่ว่าใส่ทองคำ25 บาทเนาะ
ค่ะ
โอ้โหถือว่าเนาะคนจะมีบุญกัน <laughs> เนาะมันขึ้นอยู่กับบุญเนาะ
ครับ แล้วแต่บุญดวงใครครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และยัง ทีนี้ก็มาสร้างประจำวันเนาะพี่เนาะ
องค์นู้นสององค์นั้นจะเป็นชุดแรกครับเป็นองค์แรกเป็นองค์ปฐมก่อนครับ
ค่ะองค์ปฐม
ครับปีแรกครับสร้างก็ไม่ได้เปิดให้กราบไหว้อะไรครับก็ให้ปกติครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อมาก็พอ เข้ามาปีที่2ครับ ก็ผมทำอย่างธุรกิจอื่นด้วย
ค่ะ
ก็พอดีประสบผลสำเร็จก็เลยได้สร้างองค์ อีก10 องค์
ค่ะ
ก็ได้ปรึกษาหลวงพ่อก็ท่านก็แนะนำว่า ถ้าจะสร้างก็ให้สร้างเป็น ประจำวันเกิดไปเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยได้สร้าง
ค่ะ
ก็พอสร้าง ก็ราบรื่นครับ แต่ว่ามีปัญหาคือตอนที่ ขนส่งมาครับ
ค่ะ
คือเงินที่เราควรจะได้ในวันที่ต้องจ่ายเขาเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ตามที่เราต้องการ
ค่ะ
เขาเลื่อนอีก3 วัน
อืม
คราวนี้ ตามหลักที่เราคุยกับทางทีมงานเขาไว้เนี่ยว่า ถ้ามาแล้ว ติดตั้งเสร็จต้องจ่ายตังค์
ค่ะ
ปรากฏว่า วันที่18ผมได้รับแจ้งจาก คนที่เขาจะเอาตังค์ให้เราเนี่ย บอกว่า ได้อีกทีคือช้าอย่างช้าสุดก็คืออย่างเร็วสุดก็คือวันที่21 ซึ่งเขาจะมาตั้งพรุ่งนี้19ผมก็นอนไม่หลับเลย
อืม ค่ะ อืม
ก็เลย มาจุดธูปบอกปู่ตอนเช้า
ค่ะ
ก็บอกปู่ว่า ไม่มีทางแล้วเงินไม่ทัน
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าปู่ไม่ช่วยเนี่ย ก็ผิดคำพูดอีกครับผิดสัจจะอีก
อืม ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ยังไงก็ให้ปู่ช่วยเหลือด้วยอะไรเงี้ย
อืม
รถเขามาถึงอุดรตอน6 โมงกว่าๆผมก็ว่าอยู่ที่นี่ เสร็จแล้วก็ทางรถไฟอุดรหนองคายมันจะมีรถ ที่เขาบรรทุกองค์ปู่วันพุธครับ ก็ปรากฏว่า
อืม
เขาเรียกว่าไปตกหลุมตรงนั้นนิดเดียวครับแขนสองข้างปู่วันพุธก็หลุดออกจากกันเลย
อืม
แล้วก็ ต้องมาหล่อที่นี่ใหม่ มาหล่อแขนที่นี่ครับตรงมุมนู้นครับ
อ๋อค่ะ
หล่อใหม่ ใช้เวลาถึง21
อืม
ปรากฏว่าเงินทันพอดี ก็ได้จ่ายโดยที่ไม่เสียคำพูด
อืม ค่ะ
ครับ ก็ได้ตามนั้นที่ด้าน
อืม อืม นี่แหละปาฏิหาริย์ใช่ไหมคะถือว่าปาฏิ
ผมก็เชื่ออย่างนั้น ผมเชื่อว่าปู่สละแขนสองข้างให้ช่วยผมให้สามารถที่จะหาเงินทัน
ค่ะ
เนี่ยก็แขนปั้นจะไม่เหมือนคนอื่นเขาคนไทย
อืม ค่ะอืม
ส่วนด้านหน้าก็ที่เห็นนะเป็นคู่
ค่ะ
ครับวรกายสีขาวก็เปรียบเสมือนความบริสุทธิ์ครับเอาไว้ปัดเป่าเอาไว้ล้างพวก
ค่ะ
มนต์ดำคุณไสย
ค่ะ
พวกกาลกินีพวกอุบาทต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะอืมแล้วองค์ถัดมาค่ะ
ครับ
องค์
อันนี้เป็นประจำวันเกิดครับ
ค่ะ วัน
ก็จะเป็นวันพฤหัส
พฤหัสค่ะ
เป็นวางผังให้เป็นดวงสมพงษ์กันครับ
ค่ะ
ระหว่างพฤหัสก็จะสมพงษ์กับวันอาทิตย์ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นวรกายแดง
ค่ะ
ครับ แล้วก็วันจันทร์ก็จะสมพงษ์กับวันพุธกลางวันครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะสมพงษ์กัน แล้วก็วันอังคารก็จะสมพงษ์กับวันศุกร์
อ๋อ
วันเสาร์ก็จะสมพงษ์กับวัน พุธกลางคืน ก็เหมือนกับว่า
อ๋อ
ให้ดวงมันเกื้อหนุนกันครับ มันค้ำกันไม่ให้ล้มไม่ให้จมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็คือเหมือนกับเราเดินผ่านอุโมงค์นี้เป็นเหมือนอุโมงค์รักษา
ค่ะ
ให้เราแบบไม่ล้มไม่จมครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ ก็คือเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าไปหาปู่อะไรเงี้ยองค์ประธาน
ค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อ
อืม
ของเรานะครับ แล้วก็
ค่ะ
ได้ปรึกษา หลวงพ่อท่านมาก็เป็นเรื่องที่ เราไม่ได้มองข้ามครับ
ค่ะ
แล้วก็ ส่วน องค์ปู่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็ได้เทวาภิเษก
ค่ะ
จากพราหมณ์ ต่อเงินล้านที่ พระธาตุพนมครับ ที่นครพนม
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นคนมาเป็นคนทำพิธีให้ทางพราหมณ์
ค่ะ
ก็ทำให้ถูกต้องตามตำราครับ
ค่ะ
จัดอะไรอย่างเงี้ยเราจัดไม่เป็นเราก็จ้าง organize ของ หนุ่มคำชะโนดมาดูแลให้เขาดูแลให้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ครับบายศรีอะไรเงี้ยเราก็ทำให้ถูกเราจะไม่ทำเราเป็น เราอะไรเราไม่เป็นเราไม่ได้เราก็ให้คนที่เขารู้ให้เขามาทำให้เรา
ค่ะ อืม
ครับมันเป็นความเชื่อของเราครับ
จ้ะค่ะ
เราทำแล้วเราสบายใจแล้วก็
ค่ะ
ตั้งแต่ทำปู่มาก็ดีใจครับที่ทุกอย่างมันราบรื่นมาตลอด
ค่ะ
ครับ มีปัญหาบ้างอะไรบ้าง แต่มันก็ไม่ติดไม่ขัดอะไรมากมายครับก็ไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ อืมถือว่าผ่านพ้นมาได้ด้วยดีเนาะค่ะพี่เนาะ
ประมาณนั้นครับ ก็อยากจะ พัฒนาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ตรงไหนที่มันยังไม่ดีก็เราจะทำให้มันดี
ค่ะ
อยากให้ที่ตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยวด้วยครับ
ค่ะ
ให้คนได้มา
และสถานที่นี้เป็นที่เปิดใครจะแวะมากราบมาไหว้ตามสบายได้เลยนะคะ
ได้
และที่สำคัญนี่พอได้ยินมาว่าเฉพาะคนที่อยากขายที่มาขอยังประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ
ครับเมื่อวานนี้ก็มานะครับ เมื่อวานนี้มา
ค่ะ
ก่อนนู้นก็มาขอได้2 วันแล้วก็เขาขายที่ได้
ค่ะ
ขายไม่ได้มาเป็นหลายปีครับ
ค่ะ
เขาก็มาเขาขายได้แล้วเขาก็ มาแก้บนอะไรเงี้ยก็มีมาแก้บนบ่อยครับ
ค่ะ
เมื่อเดือนก่อนก็มานางรำมารำอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อืม
เมื่อวานนี้ก็ เขามาแก้บนอีก
ค่ะ
มาแก้บนกันบ่อยครับ มาขอแล้วก็มาแก้
อืมค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่อยากจะเดินทางมาขอพรจากองค์ปู่อันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาแต่ละบุคคลนะคะค่ะค่ะใคร
ครับครับ เป็นความเชื่อ ศรัทธาส่วนบุคคล ครับครับ ไม่ได้บังคับใครมาให้เชื่อให้ศรัทธาเหมือนเรา
ค่ะ ใคร
แต่เราเชื่อและศรัทธาเราก็ทำให้เต็มที่ครับ
ค่ะใคร ค่ะ
มัน ไม่อยากให้ใครมานั่ง ตำหนิหรือว่าเราก็ทำให้มันถูกต้องแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่นี่ก็ยินดีเปิดต้อนรับ ทุกๆคนครับที่ศรัทธาองค์ปู่
ค่ะ ค่ะ
ครับเหมือนผมตอนแรกผมก็ไม่ได้ศรัทธาอะไรนะ
ค่ะ
แต่พอเราโดนกับตัวเราได้กับตัวเราก็ศรัทธาท่าน
ค่ะ
แล้วก็อยากทำให้ดี
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
มีทุนทรัพย์เราก็ทำ
ค่ะ
ครับ
อืม
ช่วยให้มันดูดีให้มันสะอาดให้มันสมเป็นวิมานของท่าน
ค่ะ
ครับ เมื่อ
วิมานเวสสุวรรณนะคะนะ
ท่านเลือกแล้วก็
ค่ะ
เราก็ทำให้เต็มที่
ค่ะ
ครับ แล้วก็ที่นี่ห้ามอย่างหนึ่งก็คือ
ถ้า
ห้ามทรงเจ้าเข้าผีครับ
ค่ะ
ที่นี่จะไม่มีร่างทรงไม่มีอะไรครับที่นี่เพราะผมเชื่ออย่างหนึ่ง
ค่ะ ถ้า ถ้ามาขอ ถ้ามาขอพรก็ตามสบายเลยนะคะ
ครับมาขอพรได้เพราะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเทวดาเนี่ยเขาจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์อย่างพวกเราที่เหม็นอย่างพวกเราแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่ออย่างนั้น
ค่ะอันนี้เราก็เชื่อเนาะอันนี้ก็เราเชื่อและศรัทธาทางด้านนี้เหมือนกันค่ะ
ผมเชื่อ ครับ แล้วก็ใครขอถ้าถึงเวลาก็คงท่านก็จะมอบให้เองครับ
ค่ะ
ไม่ได้ให้งมงายถึงขนาดว่าต้องมานั่งทรงเจ้าเข้าผีกันครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ศรัทธาด้วยใจแล้วก็มีศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นนะผมเชื่อว่าถึงเวลาเราเดี๋ยวท่านก็มอบให้เอง
ค่ะอืม
ครับผมเชื่ออย่างนั้น
ค่ะ อืมค่ะทีนี้ก็เป็น ที่สถานที่เปิดค่ะ ถ้าตั้ง GPS หรือว่า location มาก็จะตั้งมาได้นะคะ ที่วิมาน
เวสสุวรรณครับ
เวสสุวรรณค่ะ ค่ะ ถ้าพูดเต็มๆก็คือวิมานเวสสุวรรณ
ก็ ครับวิมานเวสสุวรรณเลยครับ
ค่ะอำเภอพลพิสัย
ครับอำเภอเวสสุวรรณจังหวัดหนองคาย
จังหวัดหนองคายค่ะ
ครับตำบลวัดหลวง
ตำบลวัดหลวงค่ะพี่น้องค่ะ
สององค์นี้จะมาพร้อมกันครับ
ค่ะ
มาพร้อมกันแต่องค์ ครับองค์นี้ ผมเจอครั้งแรกผมก็โดนใจแล้ว
ค่ะ
ก็คือใช่เลย เหมือนท่านโดนใจ
ค่ะ
ครับ ก็อยากให้คนมีจิตศรัทธามากราบไหว้
ค่ะ
ครับไม่ได้แบบบังคับหรือไม่ได้เรียกปฏิบัติอะไรเงี้ย
ค่ะ
ที่นี่เปิดกว้างหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับขอให้ทุกท่านแบบว่ามีจิตศรัทธามีความเชื่อมั่นนะครับแต่ว่าไม่มาลบหลู่หรือไม่มา
ค่ะ
ทรงเจ้าเข้าผีเรายินดีต้อนรับครับ
ค่ะ
มาครับ
ค่ะยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณบอสมากๆที่ให้ความรู้กับคนรุ่นใหม่เนาะค่ะอันนี้เราก็จะได้ไว้ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูว่าก่อนจะสร้าง
ครับครับ
ประสบความสำเร็จที่มาที่ไปของบอสนะคะเนาะค่ะ
ครับ ก็ท้าทายแหละครับเริ่มจากการท้าทายโดยที่เราไม่เอาตรงๆคือเราไม่มีที่ไปแล้วมันจนปัญญาเพราะว่า
ค่ะ ไม่มีที่พึ่งตอนนั้นเนาะ
ใช่ครับเราโดนหนักครับไม่ใช่น้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายครับ เขาเรียกว่าพลั้งปากหรือเผลอปากท้าทายออกไปแต่ก่อนที่จะพูดมันมีแวบหนึ่งเข้ามาคือเป็นหน้าท้าวเวสสุวรรณเลย
อืม
ก็เลยพูดบอกว่าถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงมีตัวตนจริงก็ ช่วยดลบันดาลให้ผมหลุดพ้นจากปัญหานี้เถอะผมลำบากเหลือเกินอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกครับเราพอเราทำได้แล้วมันลืมจนลูกน้องฝันว่ามียักษ์มายืนอยู่ตรงถนนบอกว่ากูจะมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ อืม อืม
เราก็เลยเอ๊ะเราก็เลยได้ทำอย่างเงี้ย
อืม
ทำตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้ทำองค์ใหญ่ทำองค์เล็กๆ
ค่ะ
แต่พอดีมันเขาเรียกว่าอะไรดีครับมัน อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ที่เรา คาดไม่ถึงครับคือเราไปรับองค์เล็กมาแล้วมันหัก
อืม
แล้วก็อีกองค์นึงก็เอาขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็เลยคิด ทางร้านก็บอกว่าคงไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยโอเคทำองค์ใหญ่เลยก็เลยติดต่อไปทางร้าน ยกปั้นกัน
อืม
ก็ได้ทอง
อืมค่ะ
แสดงว่าท่านได้
ค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะยังไงขอบคุณบอสอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ